สวัสดีค่ะทุกคน Jaja in Germany กลับมาพบกับทุกๆคนอีกแล้วนะคะต้องขอโทษมากๆนะคะที่ห่างหายไปนานนะคะ เนื่องจากว่าจาจา มีเวลาค่อนข้างน้อยนะคะ ช่วงนี้ก็เลยยังไม่ได้มีการตัดต่อคลิปใดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจาจา Home Story จาจาก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ แต่จาจาย้ายเข้าอยู่บ้านใหม่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจาจาจะทำคลิปออกมาให้ได้ชมกันนะคะ แต่สำหรับวันนี้ <laughs> จาจาเอ่อจะมา คุยจะมาแนะนำแนะแนวนะคะใน พอดีว่ามีน้องๆหลายๆคนเลยนะคะ เขียนมาถามใน Facebook ส่วนตัวนะคะ เกี่ยวกับ การ แนวทางว่าควรจะวางตัวแบบไหน ควรจะทำตัวอย่างไร ควรจะเตรียมตัวแบบไหนเพื่อไปสอบสัมภาษณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสอบสัมภาษณ์งานนะคะ หรือสอบสัมภาษณ์เพื่อที่จะทำ Ausbildung ที่เยอรมันนะคะ จาจาเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์นะคะแต่แนวทางที่จาจาจะมาเล่าให้ฟังนี้คือไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นในสาขาวิชานี้นะคะ สามารถนำไปใช้ได้ในทุกๆสาขาวิชานะคะ ขออนุญาตนะคะ <laughs> แต่งตัววันนี้ค่อนข้างสบายๆอยู่บ้านนะคะเพราะจาจาอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็เกือบจะสามทุ่มแล้วนะคะ ด้านหลังแต่ยังมีแสงแดดยังสว่างอยู่เลยนะคะ ที่เยอรมันช่วงนี้เป็น หน้าร้อนนะคะ อากาศก็ค่อนข้างดีค่ะทุกๆคนค่ะ ก็สองสามวันมาจาก็ไม่ค่อยสบายนะคะ แต่ก็ ดีขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้วันนี้ก็เลยจะมาเออตอบคำถามน้องๆนะคะ คือขี้เกียจเขียน <laughs> ก็เลยมาขอตอบเป็นวิดีโอเป็นคลิปวิดีโอนี้ให้นะคะ ก็นะคะเดี๋ยวจะจะจะ ให้คำแนะนำอยู่สองอย่างนะคะ คือหนึ่งการเตรียมตัวไปสอบสัมภาษณ์นะคะ vorstellungsgespräch นะคะสำหรับ เป็นนักศึกษา เป็นนักเรียนวิชาชีพนะคะ การทำ Ausbildung แล้วก็อีกหนึ่งหัวข้อก็คือ เตรียมตัวไปสอบสัมภาษณ์สำหรับไปทำงานในฐานะของผู้ไปทำงานนะคะที่ เรียนจบแล้วหรือว่าเรามีวุฒิของเรามาแล้วเราไปสมัครงานที่นี่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งที่ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่จาจาจะมาแนะนำในวันนี้เป็นเพียงประสบการณ์ส่วนหนึ่งนะคะของของจาจาเองนะคะ ซึ่ง ทุกคนสามารถที่จะเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าใช้วิจารณญาณของตัวเองเพิ่มเติมเข้าไปได้ด้วยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามหรือว่าตรงเป๊ะตรงเป๊ะเหมือนที่จาจาพูดนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นแนวทางหนึ่งนะคะ ให้สำหรับน้องๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆที่มาอยู่เยอรมันใหม่นะคะ ได้นำไปใช้ได้นำไป ปรับใช้ให้มันเข้ากับตัวเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นใช่ไหมคะเมื่อทุกคนนะคะ สมัครใช่ไหมคะสมัครส่งใบสมัครไปนะคะตามสถานที่ต่างๆอันนี้ขอพูด ในสถานะของในฐานะของการเป็นนักเรียนนะคะเพื่อที่จะไปเรียนก่อนนะคะแล้วก่อนจบท้ายคลิปนะคะอีกช่วงหนึ่งจะจะจะเล่าถึงการเป็น ผู้ผู้สมัครงานนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ต่างกันมากมายเพียงแต่ว่ามันมีส่วนที่จำเป็นกับไม่จำเป็นนะคะ ตอนนี้เราจะมาพูดถึง การไปสัมภาษณ์เพื่อที่จะ ได้ที่เรียนได้ทำ Ausbildung ก่อนนะคะ ก็คือนะคะอย่างแรกเลยนะคะสิ่งแรกเลยนะคะไม่ว่าจะสำหรับ Ausbildung หรือว่าสำหรับ สมัครงานนะคะ เราจะต้องเตรียม เตรียมตัวเตรียมใจของเราเองให้พร้อมที่สุดนะคะจะต้องไม่ตื่นเต้นนะคะไม่ตื่นเต้นจนเกินไปนะคะก็คือทำตัวสบายๆนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะเพราะว่าการไปสอบสัมภาษณ์ มันเป็นการ เ, เรียกคือเป็นการทำความรู้จักกันโดยส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าที่ตอนที่เราส่งใบสมัครไปอ่ะเขาก็จะมีข้อมูลมีอะไรของเราทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะได้อ่านได้เห็นแล้วว่าเราเป็นใครอะไรยังไงแบบไหนนะคะแต่ว่า เมื่อเขามีความสนใจในตัวเรานะคะไม่ว่าเขาจะสนใจในรูปแบบไหนนะคะอย่าง หลายๆที่เรียกไปสัมภาษณ์หลายๆคนพร้อมๆกันนะคะเพื่อที่จะ นำมาเลือกนะคะว่าใครจะเข้ากับทีมเข้ากับกลุ่มเข้ากับบริษัทของเราได้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้น บางครั้งการเรียกไปสอบสัมภาษณ์ยังไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ เข้าไปเรียนในที่นั้นๆนะคะต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะคะแต่อย่างน้อยๆนะคะ ห้าสิบห้าสิบนะคะเมื่อเมื่อเขาเรียกเราไปสัมภาษณ์อย่างน้อยๆก็ให้ถือว่าเป็นประสบการณ์อันสูงสุดอันล้ำค่านะคะ ต่อให้เราไม่ได้นะคะ ท้ายที่สุดแล้วเมื่อเขาเอ่อโทรมาแจ้งเราว่าโอเคเขาตกลงรับคนอื่นนะเขาไม่ได้รับเราเข้าไปเรียนด้วยนะก็ไม่ต้องไปเสียใจนะคะอย่างน้อยๆการที่เราส่งใบสมัครไปแล้วมีการตอบรับเรียกเราไปสอบสัมภาษณ์เนี่ยถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ เราก็จะได้เก็บ สะสมนะคะประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ ดีกว่าการส่งใบสมัครไปแล้วไม่มีใครเรียกหรือว่าไม่มี feedback ตอบกลับมาเลยนะคะ จงจำไว้นะคะว่าอย่าไปเสียใจนะคะ ให้ดีใจไว้เลยนะคะ อย่างน้อยๆเราก็จะได้ประสบการณ์ถึงเราจะไม่ได้งานไม่ได้ที่เรียนตรงนั้น แต่เราก็ได้ประสบการณ์นะคะ แล้วทุกๆครั้งที่เรามีประสบการณ์เราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ภาษาเราก็จะแบบสื่อสารได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ ก็เมื่อนะคะเมื่อเมื่อเราเอ่อเมื่อเขาเรียกมาสัมภาษณ์นะคะ เตรียมตัวเตรียมใจของเราให้พร้อมอย่างแรกใช่ไหมคะ เมื่อถึงวันที่เราจะไป ตามนัดนะคะ เราก็ให้ไปช้า เอ้ย อย่าไปช้านะ ให้ไปถึงเร็วกว่ากำหนดหน่อยอย่างน้อยสิบนาทีนะคะ สิบนาทีเนี่ยกำลังพอดีนะคะ แต่อย่าช้านะคะ ให้ไปถึงก่อนนะคะ ถ้าเราไปถึงก่อนยี่สิบนาทีหรือสิบห้านาที ก็ให้ไปยืนรออยู่แถวแถวหน้าประตูเขานะคะ อย่าเพิ่งเข้าไป เอ่อสิบนาทีค่อยเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเข้าไปนั่งรอตรงนั้นตรงนี้เขาก็จะบอกเราก็นั่งรอส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะให้เราไปนั่งรอถ้าไม่ในบูโรนะคะ ในห้องเอ่อของเจ้านายก็จะเป็นห้องเอ่อรับแขกนะคะ ที่เขาจะให้เราไปนั่งรอนะคะ เมื่อเอ่อ เราเข้าไปนั่งรอเอ่อเมื่อเราเข้าไปแล้วเราก็ไปแนะนำตัวเองนะคะเอ่อก็บอกนะคะว่าเราเป็นใครเรามาตามนัดนะคะเอ่อ กี่โมงกี่โมงก็บอกไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่ สิ่งแรกเลย เราไม่ต้องถามไม่ต้องอะไรเลยนะคะ เพราะว่าคนที่เขาเรียกเราไปสัมภาษณ์เนี่ย พอเขามาหาเราปุ๊บนะคะ เขาจะพูดเขาจะทักทายกับเราเองเลยนะคะ เขาจะแนะนำตัวเขานะคะนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็จะเล่าให้เราฟังนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เรา แนะนำตัวเราเองนะคะ เขาก็จะให้เราคุย หรือเขาอยากรู้อะไรเขาก็จะถามเรานะคะ แล้วอีกข้อหนึ่งที่ Jaja อยากแนะนำนะคะก็คือนะคะ เราจะต้องทำการบ้านนะคะ ด้วยการทำความรู้จัก บริษัทหรือว่าคลินิกนะคะ สถานที่ที่เราส่งใบสมัครไป ต้องทำความรู้จักเขาหน่อยนะคะ ถ้าเขามีเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตนะคะ เข้าไป search อ่านนิดนึงนะคะว่าเขา ทำงานแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เป็นบริษัท เป็นคลินิก เป็นโรงงาน เป็นห้างร้านที่ใหญ่ขนาดไหนอะไรยังไงคร่าวๆนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้เลย ไม่จำเป็นต้องรู้แบบเป๊ะๆนะคะ ไม่ต้องรู้อะไรมากมาย แต่อย่างน้อยๆก็คือต้องรู้ข้อมูลของเขาแบบนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเขานะบางครั้งเขาอาจจะถาม โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะถามนะคะว่า คุณรู้จักบริษัทของฉันคลินิกของฉันของผมจากที่ไหนอย่างไรนะคะ เราก็จะได้ตอบเขาได้นะคะแล้ว เพื่อเป็นการ แสดงให้เขาเห็นนะคะว่าเรามีความสนใจนะคะมีความสนใจใส่ใจกับบริษัทของเขานะคะ ส่วนเรื่องเงินเดือนสำหรับนักศึกษาสำหรับที่เราจะไปทำเอาส์เราไม่ต้องถามเลยนะคะเขาจะบอกเราเองเขาจะอธิบายรายละเอียดให้เราฟังเองนะคะไม่ว่าจะเป็น เ, เรื่องเงินเดือนนะคะเ, เรียนกี่วันไปโรงเรียนกี่วันนะคะ วันหยุดแบบไหนอย่างไรเขาจะคุยกับเรานะคะ แล้วเมื่อคุยกันเสร็จคุยจบนะคะเขามักจะถามทิ้งท้ายว่า คุณมีอะไรที่อยากจะรู้นอกเหนือจากนี้ไหมคุณอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ ก็ถ้าคุณนะคะมีคำถามอะไรอยากจะถามก็ให้ถามเขาไปเลยถ้าคุณไม่มีก็บอกว่าไม่มีค่ะนะคะก็แค่นั้นไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ แต่ มันจะเป็นการพูดคุยทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะคะแล้ว เมื่อหรือถ้าเป็นการคุยเสร็จแล้วถ้าหากว่านะคะโดยส่วนใหญ่นะคะเขาจะบอกว่า ถ้าสมมุติว่าเขามีเขานัดอีกคนหลายๆคนมาสัมภาษณ์นะคะเขาก็จะบอกว่าโอเค เดี๋ยวเขาจะตอบกลับนะคะเป็นเวลาหนึ่งวันสองวันเขาอาจจะคุยนู่นนี่นั่นนะคะเราก็ให้บอกเข้าไปว่าโอเคค่ะยินดีฉันจะรอนะก็บอกไปเลยนะคะ แต่นะคะอย่างที่ หลายๆสถานที่ที่เราไปถ้าเขาตกลงรับเรานะคะบางคนเขาจะบอกทันทีเลยในตรงนั้นเลยนะคะเขาจะบอกว่าโอเค งั้นเดี๋ยวเขาจะ ทำสัญญาจะร่างสัญญาให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งสัญญา ไปให้เราที่บ้าน นะคะ หรือบางที่เขาก็จะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วถ้าเขาต้องการที่จะรับเราเลยนะคะเขาพอใจแล้วเพียงแต่เขาอยากจะคุยกับเราอีกรอบนึงแค่นั้นเองนะคะเขาก็จะบอกเลยว่าโอเคฉันทำสัญญาไว้เรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวฉันจะมอบให้คุณเลยละกันอ่า นะคะก็ให้เราบอกเข้าไปเลยว่าโอเคขอบคุณนะคะแล้วสัญญานี่เราก็นำกลับบ้านอ่านเสร็จแล้วค่อยเอามาคืนค่อยเซ็นเซ็นชื่อแล้วเอามาคืนเขาใน วันหลังนัดกันนะคะวันสองวันหรือหนึ่งอาทิตย์นะคะอย่านะแนะนำอย่าเซ็นสัญญาตรงนั้นเดี๋ยวนั้นเลยนะคะไม่ดีนะคะอย่าทำนะคะ อย่างน้อยๆให้เรานำสัญญานี้กลับไปอ่านทบทวนที่บ้านสองเพราะว่าบางครั้งบางอย่างในสัญญาเราอ่านเองไม่เข้าใจหมดนะคะต้องให้คนที่บ้านช่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนพ่อแม่สามีหรืออะไรหรือลุงหรือป้าหรือน้านะคะนำกลับบ้านนะคะแล้วให้เขาช่วยอ่านเสร็จแล้วค่อยเซ็นนะคะเมื่อพอใจทั้งสองฝ่ายแล้วค่อย นำไปส่งด้วยตัวเองหรือส่งไปทางจดหมายก็ได้นะคะส่งไปทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยใช่ไหมคะแค่นี้เองนะคะ อันนี้คือสำหรับตัวจาจาเองนะคะที่เคยผ่านๆมาสำหรับประสบการณ์นะคะในการ ทำ Ausbildung ในตอนนั้นนะคะส่วนประสบการณ์ ของการ ไปสมัครงานนะคะก็จาจาก็ผ่านมาหลายคลินิกเหมือนกันย้ายที่ทำงานมาหลายที่เหมือนกันนะคะเนื่องจาก หลายๆครั้งก็ย้ายบ้านนะคะแล้วก็ตรงนี้ไม่ดีเราก็ไปที่ใหม่อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่ณปัจจุบันนี้จาจาค่อนข้างจะมีความสุขแล้วก็ พอใจกับที่ทำงานที่นี่มากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเพื่อนร่วมงานทุกคน perfect ดีหมดเลยนะคะเจ้านายก็ค่อนข้างใจดีนะคะ เพื่อนๆก็ เข้ากันได้ดีเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเพื่อนมากกว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ ส่วนนะคะในกรณีที่เราไปสัมภาษณ์ สอบสัมภาษณ์เพื่อสมัครงานนะคะอันนี้ที่ไม่ใช่นักเรียนแล้วนะคะไม่ได้ทำ Ausbildung แต่เป็นการทำงานนะคะ ก็มีเพิ่มเติมมาอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่ต้องเตรียมก็คือเตรียมตัวเตรียมใจเหมือนกันนะคะ <laughs> ต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะคะทำการบ้านให้พร้อมนะคะก็คือเอ่อดูสถานที่ดู แหล่งที่เราจะไปทำงานนะคะดูข้อมูลของเขาหน่อยนะคะทำการบ้านให้รู้ข้อมูลของเขาบ้างนะคะแล้วสิ่งที่สำคัญที่จะต้องคุยกันนะคะแต่ ส่วนใหญ่เขาจะถามเรานะคะเรื่องเงินเดือนเขาจะถามเราเลยว่าคุณต้องการเงินเดือนเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้นะคะจาจาแนะนำจากประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ อย่าเพิ่งตอบนะคะอย่าตอบออกไปว่า เท่านั้นเท่านี้นะคะให้ตอบกลับไปว่า เอ่อคุณจ่าย หรือว่า คุณต้องการจ่ายในส่วนนี้เท่าไหร่ให้ถามเขาก่อนคือแบบ ทางบริษัทคุณใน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 เรียกอะไรในตำแหน่งนี้ในตำแหน่งที่คุณเอ่อเรียกฉันมาเนี่ยคุณจ่ายเท่าไหร่คะให้ถามเข้าไปก่อนนะคะเป็นจุดเพราะบางครั้งนะคะมีหลายคนเลยนะคะอันนี้จากเพื่อนๆที่เล่าให้ฟังบางคนคือรีบบอกเขาไปก่อนนะคะแล้วคุณคุณบอกไปกลับเป็นจำนวนที่น้อยกว่าที่เขาจ่ายนั่นเองนะคะก็เลยอย่าเพิ่งตอบนะคะให้ถามเขากลับไปก่อนว่าเขาจ่ายเท่าไหร่ ถ้า เขาตอบออกมาเป็นจำนวนที่มันน้อยกว่าที่เราต้องการนั่นให้เราตอบกลับไปว่าเออฉันคิดว่าหรือว่าฉันเคยได้ใน จำนวนนี้จำนวนนี้ฉันก็คิดว่าฉันอยากจะได้เท่าเดิมเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ค่อยพูดออกไป แต่บางครั้งถ้าเขาบอกตอบคุณออกมาว่าเขาให้เท่านี้เท่านี้อ่ะ แล้วมันโอ้มันอาจจะเยอะกว่าที่คุณตั้งเป้าไว้ใช่ไหมคะ คุณจะรีบตอบตกลงโอเคเลยก็ได้ หรือคุณ จะอยากได้เพิ่มอีก คุณก็บอกเข้าไปเลยนะคะ คือมันเรื่องเงินเดือนนี่จะต้องคุยกันให้ตกแตกเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ไปคุย vorstellungsgespräch เลยนะคะ ต้องพูดกันตั้งแต่วันนั้นนะคะ แล้วก็ต้องแบบ ชัวร์ให้แบบ ชัดเจนโทษทีค่ะ อะไรติดปาก ไว้ ให้ชัดเจนแจ่มแจ้งตั้งแต่วันนั้นเลยนะคะ ก่อนที่จะมีการ ทำสัญญา แน่นอนว่าเมื่อเราพูดตกลงกันเรียบร้อยแล้วเขาก็จะทำสัญญาตามที่เราตกลงกันไว้ แล้วก็นำสัญญานั้นมาอ่านนะคะ ทบทวนอีกที แล้วค่อย เอ่อ เซ็นสัญญาอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็นำไปคืนเองหรือว่า ส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หลายๆคลินิกเอ่อหลายๆสถานที่นะคะ ในสัญญาว่าจ้างเนี่ย เขาจะมีเลยนะคะ จาจาอยากจะบอกเลยเรื่องเงินเดือนนะคะ เป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะคะสำหรับเยอรมันเขาจะไม่เล่า จะไม่ไปเล่าเรื่องเงินเดือนให้ เพื่อนร่วมงานฟัง ไม่ไปบอกเรื่องเงินเดือนของเราให้กับ คนอื่นๆทั่วไปฟังนะคะ เป็นเอ่อเป็นเป็นหนึ่งเป็นมารยาททางสังคมของของเยอรมันเขาจะไม่คุยกันเรื่องเงินเดือนนะคะสองนะคะ ในหลายๆที่นะคะ อย่างที่ทำงานของอาจารย์นี่จะเขียนไว้เลยนะคะ การคุยกันเรื่องเงินเดือนหรือการเอาเงินเดือนไปบอกคนอื่นเนี่ย เอ่อเป็น เป็นเหตุผลข้อหนึ่งที่เจ้านายสามารถ เอ่อ ไล่ออกได้นะคะ ต้องต้องไปดูกันนะคะ หลายๆคนเขาจะมีเขียนไว้เลยนะคะ เพราะอย่างน้อยๆมันก็จะเป็น Schweigepflicht อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเป็นกฎต้องห้ามนะคะ โดยโดยปกติแล้วเขาก็จะไม่คุยกัน เพราะอะไรนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณคุยให้เพื่อนร่วมงานของคุณฟัง แล้วถ้าเพื่อนร่วมงานของคุณเขาได้เงินเดือนน้อยกว่าคุณนะคะ หรือเขาได้มากกว่าคุณ แต่เขาก็ไม่พอใจที่คุณได้ ได้น้อยกว่าเขาไม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าเขาไปบอกเจ้านายอ่ะสมมุติว่าคนที่ได้เงินเดือนน้อยกว่านะคะ เขาไปบอกเจ้านายทำไมเอ่อ ผู้หญิงคนนี้ได้เงินเดือนเยอะกว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันก็จะทำให้มีการทะเลาะกันนู่นนี่นั่นหรือเขาอยากได้เงินเดือนเพิ่มจากเจ้านายนะคะ เอ่ออันเนี้ยเป็นเหตุผลที่ทำให้เจ้านายสามารถไล่ออกจาก ที่ทำงานได้นะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อใน สัญญาว่าจ้างที่เขาให้มาต้องอ่านให้เข้าใจทุกระเบียดนิ้วนะคะทำความเข้าใจให้ชัดแจ้งแจ่มแจ้งทุกอย่างแล้วค่อยเซ็นสัญญานะคะ ค่ะ Jaja ก็หวังว่านะคะว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะกับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะคะทุกๆคนที่กำลังเตรียมตัวเตรียมตัวนะคะโอ้ยลิ้นพันพูดมั่วกำลังเตรียมตัวที่จะ ไปสอบสัมภาษณ์งาน ไปสอบสัมภาษณ์ เพื่อเรียนต่อนะคะ ไม่ว่าจะในสาขาใดๆนะคะ Jaja ก็ขอเอาใจช่วยทุกๆคนนะคะ ที่มาอยู่เยอรมันแล้วมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน อยากได้ อยากมี อยากเรียน อยากพัฒนาตัวเอง ไม่อยู่เฉยๆนะคะ Jaja สนับสนุนให้ทุกๆคนทำงานเสียภาษีให้รัฐนะคะ เพื่อผลประโยชน์ของตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะใน ปัจจุบันในภายในภาคหน้าหรือในอนาคตนะคะ มีแต่ข้อดีนะคะ ไม่มีข้อเสียนะคะ ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคนเยอรมันเสียภาษีกันทั้งนั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวการเสียภาษี ไม่ต้องพูดว่าเสียภาษีไม่คุ้มนะคะ มัน คุ้มมันมีผลของมันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะทำเถอะค่ะ อะไรที่ทำแล้วทำให้เรามีอนาคตนะคะ จงทำนะคะ ก็ Jaja ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะสำหรับใครหลายๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วหากว่ามีใครข้องใจสงสัยอยากจะรู้อยากจะทราบนะคะ ในด้านไหนอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิป หรือว่าจะส่งข้อความมาหา Jaja โดยตรงนะคะ ผ่านอีเมลนะคะ หรือว่าผ่านทาง Facebook เอ่อ Instagram นะคะ หรือว่า TikTok ก็ได้นะคะ ตอนนี้ Jaja ก็เริ่มไปเล่น TikTok ด้วยนะคะ ก็ แนะนำสอบถามกันมาได้เลยนะคะ อะไรที่ Jaja ช่วยได้ Jaja ยินดีช่วยนะคะ อะไรที่ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้นะ เพราะ Jaja ก็ไม่ใช่คนเก่งอะไรมากมายนะคะ เอ่อเพียงแต่ว่าอาจจะมีโอกาสและก็โชคดีกว่าหลายๆคนนะคะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะต้องมุ่งมั่นมุมานะนะคะ ที่อยากจะมีอยากจะทำนะคะ ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ทุกๆคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Jaja ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทำกับข้าว Jaja ก็ยังจะพาเข้าครัวอยู่นะคะ แต่ช่วงนี้อย่างที่บอกค่ะว่า มีเวลาน้อยมากนะคะนู่นนี่นั่นโอ้ยเยอะนะคะ ก็แต่ยังไงจะพยายามนะคะ Jaja จะพยายามกลับมาทำคลิปให้นะคะ อย่าง คือจริงๆในหัวนะมี <laughs> อยากจะทำนู่นทำนี่เยอะมากนะคะ แต่ว่า ด้วยหลายๆอย่างเวลาไม่ให้นู่นนี่นั่นนะคะ แต่ก็จะพยายามกลับมาทำให้ กลับมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูได้ชมนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ กลับมาอยู่ด้วยกันมาเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย อ๋อ จาจาลืมนะคะ แนะนำเพิ่มเติมอีกนะคะ คือ ในใบสมัครที่เราส่งไปนะคะ แนะนำให้เขียนทุกอย่างที่เป็นความจริงนะคะ แล้วก็เวลาไปสอบสัมภาษณ์นะคะ ให้ตอบตามความจริง ตอบด้วยความจริงใจ เชื่อมั่นในตัวเอง ตอบออกไปดังๆ เสียงดังฟังชัด ตามความเป็นจริง ตามความ ชัดเจนนะคะ ให้สบตามองตาของผู้สนคู่สนทนาของเราด้วยตลอดเวลานะคะ อย่าหลบสายตานะคะ อย่า คือ อย่าเขินอย่าอายจนเกินไปนะคะ จะต้องสื่อให้เขาเห็นนะคะว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรากำลังเสนออยู่ตอนนี้คือทุกอย่างมันเป็นตัวตนของเรา มันเป็นความจริงของเราออกจากใจของเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามีอะไรที่เราเอ่อ ไม่ถูกใจในสิ่งที่เขาพูดมานะคะ เราสามารถตอบกลับหรือแย้งเขาไปได้หรือถามเขาไปได้เออตรงนี้ตรงนี้แบบนี้แบบนี้ เอ่ออย่างสมมุติว่าเวลาทำงานอ่ะสมมุติว่านะคะ สมมุติว่าเวลาทำงานที่ เอ่อเขาเสนอเรามาคือเขาทำแบบนี้แบบนี้ แต่เราไม่สามารถที่จะทำในวันนั้นแบบนั้นอย่างนั้นได้นะคะ อันนี้เราก็ขอคุยกับเขาไปเลยว่า ฉันโอเคทุกอย่างแต่ว่าเวลางานตรงนี้ตรงนี้เออฉันมีปัญหาด้านนี้สมมุติว่าเรามาไม่มีรถไม่มีใบขับขี่ใช่ไหมขับรถมาไม่ได้ เราจะต้องมาด้วยรถไฟอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกับเขาณตรงนั้นตอนนั้นเลยแบบนี้แบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคุยกันก่อนในวันที่เราไปสอบสัมภาษณ์ ให้คุยเสมือนว่าเราจะได้เข้าไปทำงานในนั้นจริงๆนะคะ อันนี้คือสำคัญ เพราะว่าถ้าในวันที่เราไปสอบสัมภาษณ์ไม่คุยไม่ตกลงไม่อะไรไว้ แล้วจะมาเปลี่ยนทีหลัง อันนี้มันค่อนข้างจะจะทำให้แบบดูไม่ดีอะค่ะ คือเอ๊ะทำไมวันนั้นมาแล้วไม่พูดไม่คุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเอ่อคือเตรียมไปให้เลยเตรียมไปให้พร้อมนะคะ เราอยากจะถามอะไรอยากจะรู้อะไรยังไงจดเป็น list ไปเลยนะคะ ว่าเราอยากจะทราบอะไรจากเขานะคะ มันไม่สามารถที่จะบอกแทนกันได้นะคะ เพราะว่าในแต่ละสาขาวิชาในแต่ละที่ทำงานในแต่ละคนเขาจะถามเราแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เราสามารถแนะนำกันได้คร่าวๆนะคะ แต่ว่าไม่มีใครที่จะบอกกับคุณได้ว่าคุณจะเจอคำถามแบบไหน เอ่อ เขาจะถามอะไรคุณนะคะ เอ่อ แล้ว คุณจะต้องถามแบบไหนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออันนั้นมันก็แล้วแต่ตัวของเรานะคะ เพราะแต่ละคนก็มีปัญหาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เตรียมไปให้พร้อมทุกอย่างเลยนะคะ โอเคค่ะ เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะทุกคน